เมื่อ 15 วันก่อน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประชวรพระอาการหนัก ต้องเข้ารักษาด่วนที่โรงพยาบาลจุฬา พระบรมวงศานุวงศ์และองคมนตรีทุกพระองค์ เข้าเฝ้าและทรงอวยพรให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายป่วยโดยเร็ว มีเพียงท่านเจ้าคุณพระสินีนาถเท่านั้นที่ไม่ได้มาและไม่มีกิจกรรมถวายพระพรส่งถึงพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เท่าที่ทราบท่านเจ้าคุณพระสินีนาถได้แสดงทัศนะต่อในหลวง เจ้าคุณพระสินีนาถทูลเกล้า รัชกาลที่ 10 อนุญาตให้กลับจากเยอรมนีตรงไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แต่รัชกาลที่ 10 ทรงปฏิเสธคำขอนี้อย่างไม่ไยดี ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงรับสั่งว่าการปรากฏตัวของเจ้าคุณพระสินีนาถในครั้งนี้ จะทำให้คนไทยเข้าใจผิด ในหลวงทรงโปรดให้เจ้าคุณพระสินีนาถไปถวายพระพรพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ เยอรมนี โดยไม่ได้ประกาศออกสื่อ เจ้าคุณพระสินีนาถถูกกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ และมีการกระทำหลายอย่างที่ขัดต่อพระราชโองการของพระนางเจ้าสุทิดา เนื่องจากความทะเยอทะยานส่วนตัว หลังจากที่เจ้าคุณพระสินีนาถขัดคำสั่งหลายครั้ง เจ้าคุณพระสินีนาถล่วงละเมิดพระราชอำนาจ แม้แต่เจ้าคุณพระสินีนาถบางครั้งก็ทำเกินหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมและงานต่างๆของราชวงศ์ไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด ทำลายภาพลักษณ์ของราชวงศ์ในสายตาคนไทย จึงเห็นได้ว่าแม้ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถจะอยากกลับประเทศไทยมาก และไปโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเยี่ยมพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แต่รัชกาลที่ 10 ไม่ทรงรับไว้ รัชกาลที่ 10 ทรงรับสั่งว่ายังไม่ถึงเวลา